เออยังไม่ดูคลิป King Sawyer เลย มันลงคลิปใหม่เหรอ
โอเคผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวท่าชาวพีพี
ไม่ดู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 
ชาวไพแบงค์ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชม
หน้ามาใส่จังวะ
ทุกคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้ครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยต้องบอกงี้ก่อนว่าเพื่อนผมเนี่ยก็คือมาลีสวยมากเนี่ยกำลังเดินทางมาพัทยานะครับทุกคนและมีอีกคนหนึ่งก็คือพี่อั๋นโอกิที่เป็นเซียนพระระดับประเทศกำลังเดินทางมาพัทยาเพื่อมานั่งคุยเล่นกัน
อืม
enjoy กันนะครับแล้วประเด็นคือทั้งมาลีทั้งพี่อั๋นเนี่ยมาทำไมใช่ไหมครับก็คือพี่ผมถ่ายคลิปเนี่ยผมอะอยากจะแกล้งเพื่อนผมเว้ยทุกคนคือผมอะอยากจะแกล้งเพื่อนผมโดยที่ผมเนี่ยจะเตรียมกับพี่อั๋นนึกออกไหมคือณตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมันจะออกโดยประมาณเดี๋ยวผมอาจจะได้ฟังนะนอนกี่โมงออกกี่โมงวันนี้เพื่อนออกเย็นแล้วมันก็ส่งรูปเหี้ยอะไรไหม
อ่า
ดิฟโคราชอ่ะผมก็คุยเล่นกันปกติเอาพระให้พี่อั๋นดูด้วยใช่ไหมเพื่อนคือผมเนี่ยบอกเพื่อนผมว่าเดี๋ยวเอาพระมาให้พี่อั๋นดูด้วยมึงมีประมาณกี่องค์เพื่อนดูดิใช่กูมีพระของพ่อเก็บไว้นานปะเดี๋ยวเอาไปให้แกดูถ้าเก็บไว้นานมีโอกาสฟุกนะบอกเลยก็คือผมแบบเปยไปแบบว่าถ้ามึงมีพระนานเนี่ยมีโอกาสฟุกที่จะแบบเป็นพระดีแต่จริงๆอ่ะผมอาจจะเตรียมกับพี่อั๋นอีกทีนึงว่าเดี๋ยวดูแผนผมแล้วกันอ่ะแล้วก็พิมพ์กันต่อไปว่านานดิตั้งแต่โคตรพ่อ
เหรอ
ตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่อ่ะเห็นแกบอกเผื่อแกมีองค์ดีๆปล่อยต่อได้หลายแสนแล้วผมก็พิมพ์ไปแบบให้ความหวังอ่ะเพื่อนกูคนนึงอ่ะพ่อเก็บไว้20 ปีเจอพระองค์ละ 2-3M เลยอะไรแบบประมาณนี้นึกออกไหมผมมาพิมพ์เพื่อให้ความหวังมันเพราะว่าผมเนี่ยจะแกล้งมัน มันก็เป็นการคุยเล่นก็คือตัดผมอะไรเงี้ยแบบจะไปเที่ยวผับกันไปโชว์ตัวอะไรเงี้ยไปหาสมิงเสือไปหากวางน้อยนะครับทุกคนแล้วดูดิแม่งถามผมโกนสติอันนี้เนี่ยผมนะไม่อยากเปิดนะเพราะว่าถ้าผมเปิดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวนุกจะโกรธผมหรือเปล่านะแต่ผมเปิดเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วสมิงเวลามันล่ามันไม่สนลูกเมียมียาสลบไหมเพื่อนผมก็ตอบ มียา panic แบบไม่อันตรายคือคุยกันแบบเป็นจริงเป็นจังอ่ะเพราะว่าผมมียา panic ที่เป็นแบบกินแล้วง่วงไงคือมันวางแผนกับผมแบบจะเอาให้เมียหลับอ่ะเพื่อให้ผมกับมันอ่ะไปเที่ยวสองคน แต่อันเนี้ยมึงวางแผนใช่ไหมแต่กูเนี่ยจะวางแผนแกล้งมึงนะโอเคอันเนี้ย part ของเพื่อนเราเนี่ยตัดออกไปเดี๋ยวเราเนี่ยโทรหาพี่อั๋นกันเลยคือจริงๆอ่ะผมอ่ะคุยกับพี่อั๋นไปเบื้องต้นแล้วแต่ว่าเดี๋ยววางแผนเพิ่มนะครับทุกคนเพราะว่าพี่อั๋นกำลังเดินทางมา
หรอ
ฮัลโหลครับพี่อั๋นพี่อั๋น เราจะแกล้งมาลียังไงกันดีครับพี่
เอาแบบไหนเดีย
เดี๋ยวเพื่อนผมอ่ะมันจะเอาพระมาให้พี่ดูอ่ะ10 ถึง 15 องค์อ่ะพี่
อ่า
เราจะแกล้งมาลียังไงกันดีครับพี่
ไอพี่บอกว่าพระมีมูลค่าองค์ละเป็นล้านเลยไหม
พี่คิดว่ายังไงแล้วแบบพี่แกล้งทำเป็นส่องได้ไหมครับแล้วก็แบบอุ้ยองค์นี้เป็นล้านแล้วก็แบบไปดูองค์อื่นก่อนอะไรเงี้ยให้มันแบบหรือยังไงดีพี่มีแผนไหม
มี
พี่คิดว่ายังไง
อาจจะแกล้งแบบว่าเฮ้ยพระองค์เนี้ยขายได้ประมาณสัก500,000ล้านหนึ่งตาขายไหม
อ่า
อ่าพอตาบอกว่าขายครับพี่เราก็แกล้งแบบว่าเอาตังค์ยื่นตังค์ให้ตาใช่ไหม
อ่า
พอยื่นตังค์ให้เสร็จปุ๊บเราแกล้งดูพระว่าตานับตังค์หน่อย พอให้นับตังค์เสร็จพอตานับตังค์เสร็จปุ๊บแล้วว่าเอาโอเคนับเสร็จแล้วคือกลับมาให้พี่โอเคเอาพระคืนไปพี่ให้ฝากตังค์เฉย
ผมว่าแอนนั้นอ่ะมันยังไม่สุดพี่ผมว่าเอาเป็นแบบนี้ไหมคือสมมติถ้าพี่ดูพระตะใช่ไหมครับแล้วโอเคสมมติถ้าพี่พูดว่าตะองค์เนี้ย1
เอาเลย อ่า
ล้านขายไหม
อ่าอ่า
แล้วมันยังไงผมมั่นใจว่าเพื่อนผมอ่ะมันจะคิดแบบคิดหน้าคิดหลังอยู่แล้วว่าจะขายดีไหมวะเพราะว่ามันเป็นพระเก่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอมันพูดว่าขายเงี้ยเดี๋ยวพี่ดูใหม่อีกรอบนึงแต่ว่าต้องให้แบบให้เวลามันดีใจนิดนึงว่าโอเคพระมัน1
อ่า
ล้านแล้วพอดูใหม่อีกรอบนึงอ่ะพี่ก็แค่บอกว่า
คืออันนี้พี่ยังไม่ดูเลยพี่ยังไม่ดูดูพร้อมกัน
นี่ของปลอม
อ่า
น่าเสียเลยพี่อันเนี้ยผมว่าง่ายที่สุด
ได้
เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่
ได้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 
โอเคครับพี่โอเคครับพี่ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวเจอกันครับพี่
โอเคโอเคครับครับครับ
โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวรอพี่อั๋นกับตาเนี่ยมานะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเริ่มแผนการกันเลยนะครับทุกคนโอเค ตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยก็มาถึงพัทยาแล้วนะครับอันนี้คืออะไรเพื่อนอันนี้ให้ดูหน่อย
อันนี้คือพระของโคตรพ่อโคตรแม่ เอาจริงๆกูไม่รู้อ่ะก็แม่แกห่อมาให้อย่างเงี้ย
อันนี้กี่องค์ มึงคิดว่าประมาณกี่องค์เนี่ยผมยังไม่ได้เปิดดูเลยนะ
กูก็ยังไม่ได้เปิดดู
มึงคิดว่าประมาณกี่องค์แล้วมึงคิดว่ามีของดีปะ
เยอะ ไม่รู้อันนี้สาระ
คือตอนนี้พี่อั๋นนะอีกประมาณ20 นาทีอ่ะจะถึงแล้วนะครับทุกคนคือ
แต่ขอให้ได้หลักล้านเลยเฮียกูจะได้ไปเอาเงินไปทำอย่างอื่นด้วย
จริงสมมติถ้ากูถามหน่อยถ้าพี่อั๋นเขาบอกว่ามีพระเนี่ย2 ล้านมึงขายไหม
เอาสาระไหม อันนี้หน้ากล้องนะขาย
เอาไม่อยากเก็บไว้เลยเหรอพ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่ให้เราไว้
แกไม่รู้หรอก เอาจริงๆแกไม่รู้
ไม่ เดี๋ยวคนละเรื่องนะขอเขามาแล้วมึงต้องเอาไปคืนเขาไหม
ก็เอาแค่ไปปล่อยอันไหนได้หลักล้านมีหลักล้านก็ขายแล้วก็
ปลอม
ปลอม
โอ้
แกไม่รู้หรอกแกแก่แล้วแม่
ไม่ประเด็นคือทุกคนดูพระมาดูพระดีมากเลยนะเพื่อนขอโทษนะครับเพื่อนขอโทษนะ
โอเคเพื่อน
มีอะไรบ้างอ่ะโอ้ย
มีนี่ไงที่กูเล่น FiveM ทุกวันเนี้ย
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเพื่อน มีอะไรบ้างเนี่ยดูดิโอ้แต่อันเนี้ยดูเก่าอันไหนดูเก่ามั้งวะเพื่อน
ไอ้นี่น่าจะแท้ อันนี้น่าจะแท้ของพ่อผม
อันไหน
เนี่ย
อันนี้หลวงปู่อะไรเนี่ย
ไม่รู้
มีหลวงปู่ตาปะ
ไม่มี
วัดบุงขาว
ไม่แต่ว่าผมอะคือขอพ่อมาเลยก็คืออยากให้พี่โอกิเขามาดูให้
ใช่ แต่เอาจริงอะเพื่อนมีโอกาสแท้นะเอาจริง
ขอให้มีแท้จริงๆสาระ
แต่กูว่านะเว้ยไม่ต่ำกว่าแสน
แต่อันเนี้ยเลี่ยมทองเลี่ยม
อันไหน
เนี่ยเลี่ยมทองเพชรทุกอย่างเลยของพ่อตั้งแต่สมัยนานแล้ว
ไหน
นี่ เห็นปะ
เลี่ยมทองโอ้ยอันเนี้ยมีโอกาสถึงล้านแต่ต้องดูองค์เก่าๆเพื่อนต้องหาองค์เก่าๆนี่ลองให้กล้องดูนี่อันนี้ผมไม่รู้นะคือต้องบอกก่อนนะว่าเราสองคนไม่รู้เหี้ยอะไรเลยเรื่องพระ
ไม่รู้ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยรอพี่โอกิมานะครับทุกคนก็เดี๋ยวให้แกดู
ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว
ฮะ
ใกล้จะถึงแล้ว
ถูกต้องกูคิดว่ามึ
ผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
งฟังกูนะมึงรับเงินกลับบ้าน
สาระ
จริง เดี๋ยวรอพี่โอกิมานะครับทุกคน
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่อ่านเนี่ยถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปรับพี่อ่านกันเพื่อนไปนี่
นี่ เพิ่งถึงเมื่อกี้เลย
สวัสดีครับพี่อ่านสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อน รถยอดอะไรเนี่ย
รถยอดแสน
รถ ยอดแสนยอดแสน
ไอ้เหี้ยโอรุส
โอ้โห
อาชาล่าสุด
มาถึงที่เลย
โอเคพี่อ่านครับพี่เดี๋ยวเข้าข้างในก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันร้อน
อันนี้เอาแบบจริงจังนะพี่ช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้เลย โอ้โหพักเพียบเลย
โอ้โหพี่ดูพระอันนี้พระของเพื่อนผมนะครับพี่
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
ตั้งแต่ โคตรพ่อแม่ครับ
โอ้พ่อแม่เลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
พี่ช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
อันนี้คือผมคิดว่าอันนี้ฝั่งนี้แท้แต่ฝั่งเนี้ยเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งก็ได้
แล้วรู้ได้ไงฝั่งนี้แท้ฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยดูอีกที
อยากให้พี่ดูฝั่งนี้ให้หน่อยแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
อันนี้คือของเพื่อนผมหมดเลยนะครับพี่
ของพ่อทั้งหมดเลย
ของพ่อครับของพ่อครับ
แล้วเอาออกมานี่พ่อเขารู้ไหมเนี่ย
บอกเขาแล้วครับว่าจะเอาไว้ให้รุ่นพี่ดู
อืม
เป็นไงบ้างครับพี่
มีองค์แบบสักแสนสักล้านให้เพื่อนผมไหมครับพี่
เอาแบบตรงๆนะแบบไม่โกหกกันเลยนะพี่
โอเค
แท้บอกแท้
อ๋อนี่หลวงปู่แหวนนะเนี่ย
หลวงปู่แหวนใช่ครับ
มึงรู้เหรอ
อันนี้เลี่ยมทองนี่เลี่ยมทองนี่เลี่ยมเก่านะ
โอเคครับพี่
นี่หลวงปู่ทวดโอ้อันนี้เลี่ยมทองทั้งหมดเลยเนี่ย นี่รู้ไหมเนี่ยนี่เลี่ยมทองหมดเลยนะ
ครับพี่ อ่ะ ผมไม่รู้อันนี้ของพ่อครับตั้งแต่เก็บมา
อันนี้เลี่ยมทองหมดเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถ้าพี่อ่านพูดอย่างนี้
อันนี้หลวงพ่อเดิมนะแต่ว่าเป็นรุ่นหลังแต่ว่า เลี่ยมเก่ามาก
ประมาณเท่าไหร่ครับ โอ้
อันนี้ก็ประมาณ
มึงไม่ถามประวัติศาสตร์เลยเหรอเพื่อน
ไม่เป็นเพื่อนกูอุ้ย
มึงถามแต่ราคาเหรอ
หมื่นกว่าบาท
อะ
เฉพาะทองอย่างเดียว พระยังเป็นรุ่นหลัง
อ๋อ อ๋อรุ่นหลัง
ใช่รุ่นหลัง
เฉพาะทอง10,000 กว่าบาท
ใช่
แต่พระเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้คือแยกให้ดูว่านี่คือพระเลี่ยมทองทั้งหมดเลย
โอเคครับ
อันนี้แหวนเลยครับพี่
ดูได้ยันแหวนเลยเหรอ
อ้าวดูได้เลยพี่ อันนี้ปลอม
ไอ้ตะ
โอเค
ทองเหลือง นี่ทองแท้เนี่ย
องค์ละกี่บาทครับพี่หลักร้อยไหมพี่
ร้อยเหี้ยอะไรของมึง
อันนี้ อันนี้ประมาณ 5,000 6,000 ราคาทองอันนี้พระเองไม่เล่นกัน
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
เฮ้ยนี่กองนี้นี่เป็นพระเลี่ยมทองนี่เลี่ยมมาตั้งแต่สมัยก่อนหมดเลยนะ
ผมก็ไม่รู้เรื่อง
เป็นแบบเลี่ยมโบราณนะเลี่ยมเก่า
ใช่ครับ
ใช่เลี่ยมเก่าไม่ใช่
มึงโรคอะไรเนี่ยเพื่อน
โอ้หน้ากล้องแล้วกูกลัวไอ้พวกประหลัดขิกอย่างนี้มันมีราคาไหมครับ
อันนี้แท้ไม่รู้ที่
แท้ไม่รู้ที่
แท้ไม่รู้ที่ดีไม่รู้วัด อันนี้เป็นพระแท้เป็นพระแท้เป็นพระเก่าด้วยถ้าสวยๆเนี่ยเฉพาะพระเนี่ยเล่นกันประมาณ 50,000 60,000 เขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ทวดปี08วัดช้างให้
อ่า
อืม
อันนี้แท้ใช่ไหมครับ
แท้
โอเคครับ
ดูง่ายเลี่ยมทองเก่าอันนี้ปู่แหวนนี่แท้หมดเลยอันเนี้ย
อ่า
ผม
ส่วนใหญ่แท้หมดแต่ว่า
เพื่อนกูได้เงินแล้วเว้ย
ยังเล่นกันไม่แพงอันเนี้ยพระมีราคาแต่ว่าพระสึก
อ๋อโอเคครับ
ใช่อันนี้ก็
มีหลักแสนไหมครับพี่
อันเนี้ยปิดตาหลวงปู่โต๊ะ
ครับผม
จัมโบ้เนื้อเกสร
อืม
อันนี้จะขายได้ประมาณ 300,000 องค์นี้อันนี้เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นแรกน่าจะประมาณล้านบวกลบ ราคาคร่าวๆ
เอาจริงๆไหมเนี่ยพี่
จริง
มือจะสั่นเฮ้ยมือจะสั่นเพื่อน
เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ
ประมาณล้านกว่าบาท
เฮ้ยเหี้ย
อันนี้ผมเห็นเขาแบบในนั้น7-8 แสนนะ
ถ้า 7-8 แสนเนี่ย มันต้องเป็นพระสวย
โอเคครับ
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นพระสภาพไม่ค่อยสวยมาก
อ่า
อ๋อโอเค
แต่ว่าเป็นเนื้อเกสรอันนี้ถ้าเป็นใบลานก็เล่นกันประมาณแสนบวกลบ
อุ้ยแสดงว่าโคตรพ่อเอ้ย พ่อกับแม่มึงอ่ะมีเยอะมีพระเก็บไว้ดีมากเลย
ใช่ใช่ใช่
โอเค
นะนี่
ใช่ใช่พวกเนี้ยพระแท้เลี่ยมทองแท้ทั้งหมด
และตรงนี้อะครับพี่ตรงนี้
อันนี้เป็นพระแท้เหมือนกันเนี่ยแท้แต่ว่าไม่มีราคาพระใหม่
แต่ว่า ไม่มีราคา
มาผ้าใหม่
อันนี้พระใหม่
อ๋อผมจะได้เป็นความรู้ไงพี่
อันนี้ ที่คัดมานี่คือเป็นพระมีอายุแล้วกันใช้คำว่ามีอายุแต่ว่ายังไม่เล่นกัน
โอเคครับ
อันนี้เล่นกันแต่ก็ สึกสภาพไม่สวยก็ราคาจะ drop ลงมา
โอเค
พระถ้าสวยแพงถ้าไม่สวยราคาหายเยอะมาก
อ๋อ
Nice.
องค์นี้ล้านเท่าไหร่นะครับพี่
องค์นี้ถ้าพี่ดูสภาพนี้พี่ซื้อล้านหนึ่ง อ่ะคู่เนี้ย 1,100,000
ถ้าแท้ใช่ไหมครับพี่
คู่นี้ 1,100,000
ไม่เมื่อกี้พี่บอกผมว่าอันนี้300,000
ก็อันเนี้ยราคาประมาณ 300,000 ราคาขายไงอันเนี้ยประมาณล้านบวกลบแต่ว่าพี่ซื้อตาเนี่ยคู่เนี้ย1,100,000
โอเคครับ
พี่ก็ต้องเอาไปมีกำไรถูกไหมพี่ลงทุน
อ่า
1,100,000 พี่
ได้ได้
แต่ไม่แต่ว่าอันเนี้ยคือพี่อาจยังไม่ชัวร์ว่าแท้ไงแต่ว่ามีโอกาสแท้ 99%
ได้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 ครับพี่ได้
ต้องแกะดูไหมพี่
ต้องแกะดู
โอ้
ถ้าแล้ว
ถ้าไม่แก่อะครับพี่ได้ไหม
ต้องบอกว่าเวลาเขาซื้อขายพระกันเนี่ย
ต้องแก่
ถ้า
ต้องแก่
พระที่เล่นกันเป็นล้านเนี่ยเขาจะต้องแกะดูขอบ
พี่อั๋นมีมาแกะไหมครับ
อันนี้เขาแกะได้อยู่แล้วเขาไม่ได้ล็อกไว้
อืม
เขาต้องแกะดู
โอกาสแท้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับพี่
ก็มีโอกาสแท้ต้องดูต้องแกะดูถ้าไม่แกะ
เท่าไหร่นะครับพี่
ล้านกว่าบาท
คู
แต่ขอให้ได้หลักล้านเลยเฮียกูจะได้ไปเอาเงินไปทำอย่างอื่นด้วย
คือ
่นี้1,100,000 พี่ซื้อขายไหม
เนี่ยเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวกูดูคลิปก่อนไปดูคลิปก่อนนึง
ขายขายครับขาย
1,100,000
ขายขายขายได้
เท่าไหร่นะครับพี่
คู่นี้พี่ซื้อ 1,100,000
โอเคเอาพี่
โอ้ยมึง
พี่อันถามหาเรื่องอะไรครับ พี่อันถามหาเหรอแป๊บนึงนะ มึงแค่กูดูคลิปหรือให้กูทำอะไรเนี่ย ได้จะที่เข้าไปไหนอะ ยังไม่ดูคลิปเลย
รีบเฮ้ยมึงคิดก่อนไหม
เอา
โทรถามพ่อก่อนไหม
ไม่ครับแกไม่รู้เรื่องแกเพราะว่าผมเอามาให้
แล้วถ้าคลิปนี้ออกไปโคตรพ่อโคตรแม่เขา จะมาจับพี่
ไม่ครับเดี๋ยวผมเคลียร์กับแม่เอง
ไอ้เหี้ย
เคลียร์กับพ่อกับแม่เองโทษครับ
ไม่ใช่
แล้วพี่จะโดนรับของโจรไหมเนี่ย
ไม่ครับอันนี้จริงๆสาระของ
ชัวร์นะ
พ่อแม่ผม
อันนี้เป็นบันทึกเป็นหลักฐานไว้นะ
หลักฐานได้เลยครับ
ถ้าพี่ซื้อจบล้าน100,000นี่คือไม่โดนรับซื้อของโจรนะ
ได้ครับ ไม่โดนครับไม่โดน
ชัวร์นะ
ครับเอา
ลองแกะดูไหมครับพี่
เป็นเงินสดได้ไหมพี่หรือว่าเงินโอนได้ครับพี่
ได้ ขอพี่แกะดูก่อนนะ
ได้ครับพี่แต่ขอให้ได้หลักล้านเลยเฮียกูจะได้ไปเอาเงินไปทำอย่างอื่นด้วย
คือ มึงได้เงินล้านแล้วเว้ยเอาผ่าน
รู้จักไหมเหรียญหลวงพ่ออีรุ่นแรกอ่ะ
อ่ะรู้ครับพี่ขอให้แท้นะพี่
เอออันนี้ของจริงของจริง
อันนี้ถ่ายไว้จริงๆนะ
เออประเด็นคือพ่อมึงเก็บไว้ตั้งนานเว้ยยังไงก็ของแท้ ยังไงก็ของแท้
อันนี้สาระ
1,100,000แล้วพี่อั๋นเขาให้แล้วด้วย
ผมครับพี่ผมครับขอบคุณนะครับพี่ที่มาดูให้
พอแกะดูแล้วเพื่อแม่งดูยากว่ะ มองไม่เห็นมาขอดูไปก่อน
เป็นไงบ้างครับพี่
โอ้เสียดายมากเลยอะ ไม่งั้นได้ตังค์เลยว่ะเมื่อกี้พี่ดูตรงนั้นมันมืดพี่มองไม่ค่อยเห็น
สรุปว่า
ไม่แท้ต้องขอโทษทีด้วย ไม่แท้ไม่แท้
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา
กี้มันมืดพี่มาดูตรงนี้พี่ไม่ตาลายด้วยพอดีมันยังไม่ได้นอน
เฮ้ยเอาดีๆพี่ดูก่อนพี่ดูอีกรอบดูอีกรอบพี่ดูอีกรอบเอาสาระพี่ผมขอเอาแบบสาระจริงจังพี่ ดูให้ผมหน่อย
ไม่แท้จริงว่ะไม่แท้จริง ไม่แท้จริงไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูกันไปดูกันนั้นต่อไป
เอ้ยจริงเหรอพี่
จริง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 
ไม่พี่ดูอีกรอบก่อนไหม ไม่มันยังไม่ได้แกะดูเลยนะพี่
เมื่อกี้มันมืดพี่มองไม่เห็นพอดีพี่มามองตรงไฟแล้วพี่รู้ว่า
มึงลอง
ไม่พี่เอาสาระผมขอจริงๆ
ไม่แท้จริงไม่แท้จริงถ้าแท้พี่ซื้อเราแล้วล้าน100,000นะจริง
พี่เอาดีๆพี่เอาดีๆผมถามที่ดีๆเอาแท้ไหม พี่ให้ผมเอาที่จริงๆ
มันไม่แท้
ไม่แท้จริง
มันไม่แท้จริง
พี่เหรียญหลวงพ่ออีรุ่นแรก
มันได้เท่าไหร่ครับ
ก็ถ้ารุ่นแรกขายได้ล้านกว่าบาท
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเด็กวัดสร้าง ไม่
ไม่มีราคาหรอ
ก็คือถ้าเป็นหลวงปู่สร้างเนี่ยขายได้ล้านกว่าบาทแต่ว่าอันเนี้ยดูแล้วน่าจะไปไม่ถึงหลวงปู่น่าจะเป็นเด็กข้างวัด
ก็คือเก๋
นั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเพื่อน
ไม่พี่
ไม่คือตอนแรกอ่ะกูเข้าใจอยู่ว่าคือพี่อ่านเขามองแบบ
เฮ้ยมันได้ตังค์อะไรเนี่ย
เออ
โอ้ยถ่ายมาโอ้โหกลัวพันตั้งใจนะเว้ย
กูไม่รู้
โคราชครับ
โคราชเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหไปตายแล้ว
เท่าไหร่ครับ
แม่งองค์นี้ก็เรียบร้อยว่ะ ไม่ขายได้
ปิดตาโม
อันนี้ก็ ไม่แท้ว่ะตา
สรุปไม่ได้เงินเลย
เอาดีๆพี่ผมถามจริงสาระ
ไม่แท้จริงไม่งั้นพี่ซื้อแล้วร้านนี่
โอ้ยอาย
พี่พกตังมาแล้วพกตังมาด้วยกะว่าจะมาซื้อเลยวันนี้
ลบ เอ้ยลบคลิปไหมลบคลิปไหมไอ้เหี้ยกูอาย
ลงคลิปอะไรไม่รู้
ว่ะ มันอาย
ไม่หยอกเล่นหยอกเล่น
แต่ว่า ไม่แต่ยังมีพระแท้อยู่ตั้งหลายองค์
ไม่หยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะ
แต่แท้ใช่ไหมครับ
ไม่แท้
ไม่ อ่ะโอเคเดี๋ยวเฉลยให้ฟังกันครับพี่คือกูเตรียมกับพี่อ่านว่าจะหลอกมึง
หลอกกูเรื่อง
ว่าให้พระหลักล้านแล้วบอกว่าเก๊
ตอนที่เตรียมกันอ่ะคือบอกมันอันนี้ดันมีพระหลักล้านจริงตอนที่คุยกันไว้เนี่ยคือแบบว่ากะบอกว่าเฮ้ยบอกว่าเดี๋ยวจะมีพระ องค์ละหลักล้านแล้วบอกว่าไม่แท้ใช่ไหมบอกว่าเก๊แต่ว่าพอมาดูหน้างานเนี่ยดันมีพระที่แบบว่าถ้าแท้เนี่ยมีมูลค่าเป็นล้านจริง ก็คือตอนที่พี่เดินทางมาเนี่ยพี่ยังไม่
อ๋อ
ครับ
เห็นหน้าพระเลยนะพี่ยังไม่รู้ว่ามีพระอะไรบ้าง
ครับ ถูกต้อง
แต่เหรียญเนี่ยเมื่อกี้พี่เห็นพี่ก็ตกใจเหมือนกันนะแต่พอดูแล้วแม่งไม่แท้จริงเว้ยแต่ถ้าแท้ขายได้เป็นล้านจริงหลวงพ่ออีวัดสตรี
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าแท้ 99% แต่ว่าไอ้ที่แกบอกอ่ะ
ตะคือคนที่โชคดี1ใน 99% ก็คือไอ้ 99% อ่ะตะคือ1 เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเศษ1อ่ะที่ไม่แท้
พี่อ่านข่าวผมอีก
เนี่ยไม่ต้องถ่ายเลิกถ่ายคลิปเถอะไอ้เหี้ยกูอายว่ะ
ไม่อ่ะ มา เอา
ออกไปไอ้เหี้ย
อันนี้เก็บกลับบ้านไปอันนี้แท้แน่นอน
ปล่อยได้เท่าไหร่ครับคนนี้
ก็
พี่ให้ได้เท่าไหร่
อันนี้ก็ถ้าพี่ซื้อก็น่าจะประมาณ20,000อันนี้ 20,000 นี่ 30,000 30,000
หลักหมื่นหมดเลยนะไม่มีแสนเลยเหรอครับ
50,000แล้วกัน 50,000
โอ้โหเหี้ยเฮ้ยโทษครับ
อันนี้พระแท้อันนี้แท้จริง พระแท้และแท้จริงด้วยแล้วก็ทองแท้ด้วยแต่ว่ายังไม่มีราคาอันนี้ให้อินเสิร์ตไว้ก่อน
ไม่พี่แต่ว่าอันนั้นพระของตะอันนี้คือพระของผมครับพี่อั๋นอันนี้คือไอเรื่องตรงนั้นอ่ะคือตัดออกไปนะก็คือจบไปแล้วนะครับพี่เพราะว่ามันเก๊
โอ้ของกูปลอมหมดเลย
ไม่เดี๋ยวรอบหน้าไปเอามาใหม่เดี๋ยวรอบหน้าไปขนมาใหม่
ไม่พี่ดูผมข้องใจตรงที่
ไม่แท้จริงไม่
มันล้านกว่าบาทมันดู
เดี๋ยวตากลับไปใช่ไหม
ครับ
ตาเดินไปถามพ่อบอกพ่อเอามาจากไหน
เฮียคล้ายพี่เอสไหมครับพี่เปา คนละโซนครับ เพชรตีตาตีตีกว่าแต่แบบแต่รอเหมือนกันสาบาน
เอาไปคืนเขาบอกงี้พ่อไปคืนเขา
ไม่มันเก๊จริงเพื่อน
เฮ้ยมันลบคลิปจากกูอาย
อันนี้คือพระของผมที่พี่ผมเคยส่งให้พี่อ่านดูแล้วมันมีอะไรบ้างครับพี่
ใช่ใช่ใช่อันนี้แท้แต่ว่าผ้าใหม่
พระใหม่โอเค
อันนี้พี่เห็นในรูปคร่าวๆพี่ดูแท้อยู่แล้วอันนี้เขาเรียกศิวลีหลวงปู่โต๊ะ
อ่ะ ครับ
เนื้อเกสร
เขาเรียกทำมาหากินขึ้นใช่ไหมครับ
ขอให้ปลอม
โภคทรัพย์โภคทรัพย์โภคทรัพย์
น่าจะปลอมนะครับ
อันนี้แท้อันนี้แท้
อ่ะอะไรของกูมึงจะน่าจะปลอมอะไร
อันนี้แท้จริง
เออเห็นปะ
ศิวลีหลวงปู่โต๊ะ
เห็นปะ
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็เล่นกันหลายๆหมื่น
เออ
ไม่ถึงแสนเลยหลายหมื่น
อันนี้
ถ้าจะแพงก็จะต้องเป็นใบลานแพง
อ๋อ
อันนี้กี่หมื่นครับพี่
อันนี้องค์เดียวแรกนี่ได้ทั้งกองอ่ะ
โอ้
ใครใคร
เอาดีๆพี่
จริง จริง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 
เก็บขนม
อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้หลวงปู่อันนี้ปิดตาปู่เฮียง
อันนี้ถ้าแท้กี่บาทครับ
อันนี้ปิดตาวัด
อันนี้ ของพ่อผมอันนี้อันสุดท้ายเลย
อันนี้แท้อันนี้นะหลวงปู่นะ หลวงปู่อะไรวัดจิงกาเบลอะไรที่
หลวงปู่สี่วัดไร่เชิง
โอ้โหตา
ครับจริงพี่ช่วยหน่อยได้ไหม
50,000พี่ซื้อกองนั้นอ่ะ
โอ้เดี๋ยวถามพ่อก่อน
อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้เป็นเรื่องปิดตาวัดอ่างศิลา
เท่าไหร่อะพี่ถึงหมื่นไหมน่ะ
เพราะถ้าแท้น่าจะเล่นกันเป็นแสนนะ
ไม่ถึงหรอกผมว่า
เฮ้ยมึงไม่ช่วยกูหน่อยเหรอ
เลิกทุกคนคนนี้รู้จักทุกคน
ไม่น่าถึง ช่วยกูเลยกูบอก
กูช่วยมึงแล้วกูช่วยมึงแล้ว
ไอ้เหี้ยบอก
แต่ของปลอมแท้ไหมครับพี่
มันต้องแกะดูอีกทีเอาไว้เดี๋ยวนี้พี่ดูให้แล้วกัน
ประมาณเท่าไหร่ครับคร่าวๆ
ก็เล่นกันหลักแสนนะ
แล้วไอ้นี่ล่ะครับพี่
อันนี้ประมาณ 4-5 หมื่น อันนี้ประมาณ10,000อันนี้ทองแท้อันนี้พระแท้แต่พระไม่เล่นกัน อันนี้ก็
ร้านมึงอยู่ไหนละหนึ่งร้านมึงอยู่ไหนฮะ
เอามาตั้งกัน
แม้แต่ว่าอันนี้จำนำได้นะอันนี้ทองแท้หมดเลย
ไปต่อได้ไหมพี่ราคาไปต่อได้ไหม
ไปต่อได้
มึงก็ต่อรองกับเขาสิจะขายเท่าไหร่อ่ะ
พี่เปาไม่มี
ละ50,000
อ๋อคือตอนเนี้ยฟังนะเขาไม่ได้ซื้อพามึงเขาซื้อทอง
โอ้โห
ของปลอมกูมีเยอะแล้ว
ไม่ต้องถ่ายลงได้ไหมให้กูอาย
ไม่อายจะอายอะไร จะอายอะไร
พี่ดูใหม่ได้ไหมร้านหนึ่งอ่ะ ข้องใจจริงๆนะมันไปต่อได้จริงนะพี่
ตกลงไปต่อได้ป่ะ
ไปต่อได้
ตกลงเท่าไหร่
เอาผมให้หมดเนี่ยถุงเนี้ยทั้งหมดเลยของพ่อผมไม่เอากลับ1.5 ล้าน 1.5 ล้านเอาไหมพี่เพราะผมว่าน่าแท้พี่ต้องเปิดดู
50,000พี่ไปเอาพระแล้วกันพี่ขอแค่ทองนี่
โอ้แมว เพื่อนคัดออกบ้างเลย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวไปกินข้าวกับตากับพี่อันก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องผมแล้วก็ช่องตาแล้วก็ช่องพี่อันโอกิด้วยนะครับใน TikTok นะครับทุกคนโอเค
ไลฟ์ใน TikTok
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย1.5 ล้านเอ้าไอ้เหี้ยทำไมผมโดนเด้งแล้ววะ
โอเคครับผมก็สวัสดีครับ
เนี่ยไฟเอมันเป็นผิดปกติเว้ย คนดูพุ่งอ๋อมาดูยังไง อ้าวใช่เหรอ พี่แกชอบสะสมข้าวสารโอ้ห่วยกูไม่ได้สะสมอะไรเลยผมไม่ได้ผมก็มีพระ ผมก็มีพระเหมือนกัน ผมก็มีพระ แต่ผมไม่ได้เล่น ผมไม่เล่นพระผมไม่เล่นปืนสองอย่าง แต่ว่าเดี๋ยวผมก็ไปพักแล้วครับผมอยู่แป๊บเดียวผมก็ไปนอนแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีงานใหญ่ หลวงปู่คิงวัดกระจะอะไรครับ เนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่าเบื่อเลย จุกหายไปเลยเหรอ ไม่รู้ว่าจุกมันหายไปจุกน่าจะเข้ากรุงเทพครับทุกคน จุกน่าจะเข้ากรุงเทพครับ ผมมีพี่เปามีของสะสมไหมมีแต่คอมอะครับ ผมไม่ได้สะสมอะไรเลยแชทสะสมแต่เงิน ผม กูไม่สะสมอะไรเลยกูมีแต่เงินที่กูสะสมอะเอาจริงๆ เออ กูสะสมเงิน กูชอบสุด อ๋อนาฬิกามีบ้างนาฬิกามีบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยนาฬิกาไม่มีปาเต้ครับมีแค่ AP กับโรเล็ก มีแค่ AP กับโรเล็ก ทองไม่มีครับเออทองมีประมาณ5ทองมีไม่เยอะมีประมาณ100 บาท ทองไม่เยอะทองมีแค่5ประมาณ100ประมาณ100มั้งไม่แน่ใจว่ะทองไม่เคยเช็คเลย เออมันคืออะไรวะ ริชาร์ดมิลเหรอ ไม่มีอ่ะ ปืนไม่มีปืนไม่มี ปืนไม่มี มีตัวเนี้ยเพิ่งได้มาตัวนี้เดี๋ยวให้ดูก็ได้อ่ะเดี๋ยวให้ดูก็ได้ เฮ้ยมันเจอสติมันไม่เจอสติเหรอวะ กูงงกับคอมกูชิบหายมีตัวนี้มีตัวนี้เพิ่งได้มาตัวนี้ เห็นปะ เดี๋ยวตัวหน้าไอบูอะ แต่ของปลอมนะ เคมจอมันใช้เวลานานอยู่แล้วครับน้องเรื่องปกติ ผมไม่สะสมไปเลยผมไม่ค่อยสะสมไปเลยใช่ ขอไม่ได้เฮีย เดี๋ยวตัวหน้าใครก็ให้กันเดี๋ยวบ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอไม่ซื้อมันแพง เสื้อบาร์ไม่มีเลยครับ มีแต่นาฬิกา ฝากได้ถ้าใครอยากได้ พี่เปามีโอกาสไปเล่นฮัวอายุไหมก็มีครับรอให้ เตียเจ๊หงมาดิเจ๊หงผมไม่เคยผมไม่ได้เป็นเจ๊หงครับ คอมถูกสุดประมาณ10,000ครับเฮีย คอมน้องเลิฟ